Good morning every student ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูปุ๊กในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ Today is Tuesday นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาในเรื่องใหม่กันนะคะ สำหรับเนื้อหาและการบ้านที่เราเรียนไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า นะคะ เป็นไงคะเด็กๆทำเสร็จไหมเอ่ยนะคะ อย่าลืมทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดมา คุณครูปุ๊กจะเรียกส่งงานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ เราจะเรียนในเรื่องใหม่นะคะ แต่เนื้อหาเรื่องใหม่นี้จะเป็นเรื่องอะไร เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาเรื่องใหม่ในวันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของ question word นะคะ ก็คือคำที่ใช้แสดงคำถามในตัวมันเอง question word นะคะเด็กๆจะใช้อยู่สองคำนะคะ เอาไปใช้ในเรื่องของการตั้งคำถามนะคะ แต่จะมีคำว่าอะไรสองคำนี้ เราไปดูกันค่ะ คำแรกนะคะ คำแรกที่ครูปุ๊กจะสอนนะคะ แล้วก็อธิบายนะคะ คำแรกก็คือ W H A T question word คำคำแรกนะคะ W H A T เราจะอ่านว่า what นะคะ ซึ่งความหมายของคำว่า what นี้จะแปลว่าอะไร อะไรในที่นี้ก็คือการตั้งคำถาม เช่น นี้คืออะไร มันคืออะไร เป็นคำถามที่เราต้องการอยากทราบคำตอบนะคะ เป็นคำถามที่เราต้องการอยากทราบคำตอบว่าคืออะไร คือนก คือลิง คือดินสอ คือดอกไม้นะคะ เราก็จะใช้คำว่า what นะคะ นี่คือ question word คำคำแรกนะคะ สำหรับนะคะ question word ในคำที่สองนะคะ question word ในคำที่สองก็คือคำว่า where นะคะ W H E R E นะคะ อ่านว่า where แปลว่าที่ไหน คำว่า where ตัวนี้นะคะ เราจะใช้ถามคำถามนะคะ ที่เราต้องการรู้คำตอบว่าสิ่งนั้นอยู่ที่ไหนก็คือต้องการรู้ตำแหน่งของที่อยู่นะคะ เช่น มีดินสออยู่บนโต๊ะ แต่เราต้องการอยากจะรู้คำตอบของดินสอว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็จะใช้ถามคำถามว่า where นะคะ W H E R E อ่านว่า where แปลว่าที่ไหนนะคะสำหรับสอง question word ที่เด็กๆจะต้องนำไปใช้คือ หนึ่ง คำว่า what นะคะ และ สอง คำว่า where นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูปุ๊กจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ จะมีวิธีสังเกตอยู่ว่า ถ้าคำถามที่ถามด้วย where จะมีคำว่าอะไรระบุไว้นะคะ เราไปดูกันนะค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะอ่าวิธีสังเกตนะคะ รูปประโยคคำตอบนะคะ ที่จะใช้ question word ของคำว่า where นะคะครูปุ๊กจะบอกว่าในรูปประโยคคำตอบนะคะ จะมีคำว่า in นะคะ จะมีคำว่า on และจะมีคำว่า under นะคะ มีสามคำนี้ จะมีคำไหนก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูภาพที่หนึ่งภาพนี้นะ เด็กๆเห็นไหมคะที่ครูปุ๊กทำเครื่องหมายถูกไว้นะคะ จะมีลูกบอลอยู่ในกล่องนะคะคำคำนี้จะใช้คำว่า in I N ในรูปประโยคคำตอบของประโยคคำถามที่ใช้คำว่า where นะคะ จะมีคำว่า in ระบุอยู่ ซึ่งคำว่า in ตัวนี้จะแปลว่าในนะคะ ในกล่องในตะกร้า ในถุงในกระเป๋านะคะ มีคำว่า in ระบุอยู่ ต่อไปภาพที่สองนะคะอ่าอันนี้นะที่ครูปุ๊กติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ มีลูกบอลอยู่บนกล่องนะคะ ก็จะมีคำว่า on ซึ่ง on เนี้ยเราจะอ่านว่า on แปลว่าบนนะคะ เช่นมีหนังสือบนโต๊ะ มีกล่องบนตะกร้า มีดอกไม้ บนเก้าอี้นะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนคำที่สามภาพที่สามนี้นะคะอ่าจะมีลูกบอลอยู่ใต้กล่องใช่ไหม ก็จะใช้คำว่า under U N D E R under แปลว่าใต้นะคะ เพราะฉะนั้นรูปประโยคคำตอบของประโยคคำถามที่ใช้คำว่า where จะมีคำว่า I N ตัวนี้นะ อ่า ที่แปลว่าใน I N in ใน หรือคำนี้ O N ที่อ่านว่า on แปลว่าบน หรือคำนี้ คำนี้อ่านว่า under ที่แปลว่าใต้นะคะ จะอยู่ในรูปของประโยคคำตอบนะคะ ส่วนคำถามที่ใช้คำว่า what ไม่มีนะคะคำว่า what จะแปลว่าอะไร เราก็จะระบุคำตอบออกไปเลยนะคะ ว่าคืออะไร คือนก คือลิง คือเก้าอี้ คือดอกไม้ คือกระเป๋า คือหนังสือนะคะ อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเรื่องนี้จะไปอยู่ในเรื่องของคำระบุตำแหน่งอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราจะเรียนในเรื่องถัดไป เดี๋ยวนักเรียนจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของ what กับ where ก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ครูปุ๊กยกตัวอย่างนะคะ อ่า รูปภาพเป็นว่าว อ่ะ ทีนี้เราจะไปเรียนรู้ประโยคกันนะคะว่าประโยคไหนใช้ what นะคะ แล้วก็ประโยคไหนใช้ where กันนะคะ อ่ะ ครูปุ๊กยกตัวอย่างภาพว่าว อ่ะ ทีนี้เราต้องการอยากจะรู้แล้วนะคะว่าในภาพนี้คืออะไร นะคะ ในภาพนี้คืออะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า what ก็จะได้ว่า what is it แปลว่ามันคืออะไรนะคะ ประโยคคำตอบก็จะบอกไปเลยค่ะ It is a kite. It is a kite นะคะ ไม่มีคำว่า in on under เลยใช่ไหม เราจะระบุไปเลยว่ามันคืออะไรนะคะ มันคือว่าวนะ อ่า ถ้าเราอยากต้องการอยากจะรู้ว่าคืออะไร เราจะใช้คำถามด้วยคำว่า what นะคะ ดูลักษณะภาพให้ดีนะ ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ เมื่อตะกี้เป็นว่าวตัวเดียวใช่ไหม ก็จะอยู่ในรูปของเอกพจน์เป็น what is it นะคะ ต่อไปเป็นตุ๊กตาหลายตัว แต่เราอยากจะรู้สิ่งสิ่งนี้คืออะไร เราก็จะถามคำถามด้วย what are they what are they นะคะ โดยเอาคำว่า they ตัวนี้นะคะ อ่า มาแทน ตุ๊กตาที่เป็นหลายตัวตรงนี้นะคะ อ่า what are they ว่ามันทั้งหลายคืออะไรนะคะ แล้วประโยคคำตอบ เราก็จะได้ว่า they are dolls they are dolls นะคะ ว่ามันทั้งหลายคือตุ๊กตานะคะ เมื่อตะกี้เป็นว่าวตัวเดียว เราต้องการอยากรู้ว่ามันคืออะไร เราก็ถามว่า what is it มันคืออะไร คำตอบก็จะบอกว่า it is a kite นะคะ ส่วนอันนี้เป็นนามพหูพจน์ตุ๊กตาหลายตัว เราก็จะถามว่า what are they นะคะ มันทั้งหลายคืออะไร และคำตอบที่ได้ก็คือ they are dolls นะคะ มันทั้งหลายคือตุ๊กตา อันนี้คือตัวอย่างในรูปประโยคที่ใช้คำว่า what W H A T What นะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างนะคะในการใช้คำว่า where กันค่ะ การใช้คำว่า where นะคะอ่าทีนี้เด็กๆเห็นภาพไหมคะ มันจะมีการสังเกตอยู่ว่าถ้าใช้ what ภาพจะไม่มีตำแหน่งที่อยู่ เห็นไหมคะ มีว่าว มีตุ๊กตา แต่ไม่รู้ว่าว่าวอยู่ตรงไหน แต่ไม่รู้ว่าตุ๊กตาอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ แต่ทีนี้คำถามที่ใช้ว่า where เห็นไหมคะ จะมีภาพเป็นตำแหน่งที่อยู่ค่ะ เห็นไหมคะ มีแมวอยู่บนโต๊ะใช่ไหม ไม่มีแมวอย่างเดียวหรือโต๊ะอย่างเดียวใช่ไหมลูกนะคะอ่ามีแมวอยู่บนโต๊ะ เราต้องการอยากรู้ว่าแมวอยู่ที่ไหน เราก็จะใช้คำถามว่า where is the cat นะคะ where is the cat เห็นไหมคะ ใช้คำว่า where ตัวนี้นะคะ where is the cat แล้วรูปประโยคก็จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะนะคะ รูปประโยคก็จะเปลี่ยนไปแล้ว โดยระบุคำว่า cat ลงไปเลย อันนี้นะคะ ระบุคำว่า cat ลงไปเลยอ่ะทีนี้เมื่อถามว่าแมวอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ว่าแมวคืออะไรนะคะ ถ้าใช้คำว่า what จะผิดทันทีเลย มันก็จะแปลว่าแมวอยู่ที่แมวคืออะไรนะคะ แต่ถ้าเราใช้ where ก็จะแปลว่าแมวอยู่ที่ไหน ประโยคคำตอบก็จะบอกว่า it is on the table it is on the table นะคะ มันจะมีคำว่า on ที่ครูปุ๊กได้อธิบายตามรูปภาพที่เป็นกล่องกับลูกบอลเมื่อตะกี้นี้นะคะ จะมีคำคำนี้ระบุอยู่ก็จะบอกว่ามันอยู่บนโต๊ะ แมวอยู่ที่ไหน แมวอยู่บนโต๊ะ นี่คือรูปของประโยคคำตอบนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเรียนเรื่องของ in on under นักเรียนจะมองรูปประโยคได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอ่าตอนนี้เด็กๆยังมองอ่ารูปประโยคไม่ออกและยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฟังไปนะคะลูกอ่ะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตอนภาพต่อไปกันเลยค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลูกมีนะคะ เราต้องการจะบอกว่ามีหนังสือในกระเป๋านะคะ มีหนังสือในกระเป๋า หนังสืออ่าคำตอบเราบอกว่าหนังสืออยู่ในกระเป๋าใช่ไหม แต่เราต้องการอยากจะรู้ว่าหนังสืออยู่ที่ไหน แล้วเด็กๆดูนะ หนังสือมีหลายเล่มด้วยนะคะอ่าเราก็จะใช้คำถามที่บอกว่า where are the books Where are the books ทั้งสองรูปประโยคใช้ what หรือใช้ where สามารถใช้ได้ทั้งนามเอกพจน์และนามพหูพจน์ นามเอกพจน์คือนามที่มีสิ่งเดียว และนามพหูพจน์ก็คือนามที่มีหลายสิ่ง เห็นไหมคะ หนังสือหลายเล่มอยู่ที่ไหน เมื่อเราใช้คำว่า where W H E R E อ่านว่า where แปลว่าที่ไหนนะคะ รูปประโยคคำตอบก็จะบอกว่า they are in the bag They are in the bag มันอยู่ในกระเป๋า เห็นไหมคะ สรุปง่ายๆก็คือถ้าเราใช้ what เราก็จะต้องการรู้คำตอบว่าคืออะไร แต่ถ้าเราใช้ where ภาพจะมีตำแหน่งที่อยู่ และเราต้องการอยากจะรู้คำตอบว่าสิ่งสิ่งนั้นอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กจะยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูสักหนึ่งตัวอย่างและเด็กๆลองตอบครูปุ๊กนะคะว่าจะใช้ what หรือใช้ where เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอ่าครูปุ๊กให้เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพภาพแรกเป็นภาพอะไร elephant ช้างใช่ไหมอ่ะและภาพที่สองเป็นภาพอะไร สุนัขอยู่ในกรงใช่ไหม สองภาพนี้ต่างกันไหมคะลูก ต่างกันนะคะ ซึ่งภาพช้างเนี่ย ช้างไม่ได้ระบุตำแหน่งที่อยู่ใช่ไหม ส่วนภาพที่สองเป็นสุนัขระบุว่าอยู่ในกรงใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่าเราลองมาดูกันค่ะว่าภาพที่หนึ่งเนี่ยช้างเด็กๆจะใช้คำถามว่าอะไร จะใช้คำถามว่าอะไรคะ Is it และเรามาดูประโยคคำตอบ เขาบอกว่า It is an elephant เขาบอกไปเลยค่ะว่ามันคือช้าง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งจะต้องถามว่ามันคืออะไรหรือมันอยู่ที่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ ใช้คำว่า what W H A T what เราต้องถามว่ามันคืออะไร เพราะคำตอบเขาระบุว่ามันคือช้างนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองอ่ะตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่สองอ่ะเราลองมาดูสิคะอ่ะเห็นไหมรูปประโยคคำถามเขาบอกว่า is the dog อ่าเขาระบุไปแล้วว่าคือสุนัข เพราะฉะนั้นจะถามว่าสุนัขคืออะไรได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดูประโยคคำตอบ เขาบอกว่า it is in the cage นะคะอ่า it is in the cage เขามีคำว่า in ค่ะ I n in ระบุอยู่แสดงว่าใน ในกรง มันอยู่ในกรง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสุนัขคืออะไรได้ไหม ก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าสุนัขอยู่ที่ไหน โดยใช้คำว่า where W H E R E where เห็นไหมคะ พอจะมองออกไหมลูกนะคะ question word สองคำที่เราเรียนในวันนี้ ก็คือคำว่า what ที่แปลว่าอะไร W H A T นะคะ กับคำที่สอง W H E R E อ่านว่า where แปลว่าที่ไหนนะคะ โอเคไหมคะอ่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็น question word สองคำ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจไม่เป็นไร เดี๋ยวครูปุ๊กมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ in on และ under อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้จะไม่มีการบ้านนะคะ เด็กๆเรียนแค่เนื้อหาในเรื่องของ what กับ where ก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยววันศุกร์เรากลับมาพบกันนะคะ See you again next time. Goodbye.